สู่สวนสัตว์โบนันซ่านะครับ Navee Nava เข้าไปในบ้าน อันนั้นบ้านอะไรครับ บ้านฟางเหรอ เห็นเป็นไม้ นี่นะครับ จุดแรกโบนันซ่า ม้าแคะเชสลาตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกัน นี่ครับ มาดูม้าแคะกัน
ถ่ายรูปกับม้าแคะหน่อยครับ
โอ้โห ขออยู่ใกล้ๆหน่อยนะ ขอยื่น นี่ทางนี้ นี่คือม้าแคะอุ้ยมันดูมันจ้าเอ๋หรือเปล่า มันจ้าเอ๋ Navee Nava แล้วเอ้ย นี่จ้าเอ๋กันละอะจ้าเอ๋กันละ
โอ้โหเห็นขี้มูกด้วย
ไปกันครับ ขมุนนี้จะมีอะไร นี่เป็นโซนม้าแคะอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ม้าแคะจ๊ะเอ๋ <laughs> ไปแล้วนะ มาเจอหมูน้อยนะครับ
หมูน้อยขี่หลังกันเพื่อนๆ
เฮ้ยหมูน้อยขี่หลังกัน อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ยลูกบอกว่าหมูน้อยขี่หลังกัน
นั่นเป็นหมูจิ๋วอ่ะ
อ๋อ เป็นหมูจิ๋วแล้วเนี่ยดู
เป็นหมูแคะ
เยอะเลยเนี่ย
ใครกินหรือหมูตรงนี้
ขอโทษนะ
โอ้
เพื่อทุกคนไหน
นุ่นกวางนะว่ามีกวางด้วยนะ
นี่ อันนี้น่าจะเป็นจุดชมนกนะครับ
แล้วนั่นไง
อันนี้นกกระตั้วดำ
อันนี้สถานีนกตัวดำอยู่นี่ เห็นยัง
นู้นเห็นไหมอยู่ตรงนู้นครับ นกแก้วอยู่ข้างบนนั้น อันนี้ก็นกแก้วเหมือนกันครับ เห็นปะ นี่ไง
ชาแนลบินทูแขกนี่
นั่งนิ่งเลยครับ
บนหัวเรา
นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ Channel นี่
นำอาหารไม่เห็น
ไปแล้วครับ ฝั่งนู้นมีอุรังอุตังตัวใหญ่มาก
นะว่าลิงเราตัง
ตัวนี้แหละที่เราเห็นมันโดนสตาร์ฟไว้ใช่ไหม ตัวที่ตายแล้ว
ใช่
ยิง
อันนี้ลิงกระรอกครับ นี่กินอะไรอยู่เนี่ย แน่แน่แน่อุ้ย นี่ไง
ขาดเลย
โอ้โห ดูมันทักทายสิครับ
โอ้มันเอาเท้าป้อนอาหารตัวเอง
โอ้
ดูใกล้ๆเลย
บ๊ายบาย
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ มันพยักหน้าด้วย มันคุยภาษาคนรู้เรื่องเลย
บ๊ายบาย
ขนาดหนูยังคุยภาษาคนไม่รู้
อุ้ยดูกิน เฮ้ยอะไรอ่ะเราจะไปดูอะไรกัน
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันจะมีตัว
แพะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แพะ
อะไรอ่ะที่มันมีเขาเนี่ยอยู่ข้างในอ่ะ
เขาเรียกอะไรเลี้ยงผาไหมไม่ใช่นะ
น่ะ
ตัวอะไรไม่รู้
เรียงมา
ป้าก็ไม่ได้รู้ทุกตัวหรอก
เขาป้ายมันหลุดครับอันเนี้ยก็เลยไม่รู้
บ้านเลยคนเลย
เลย
นั่นไงมันเดินออกมาแล้วดูดิ
เลี้ยง
มีสองตัว
แม่จะยื่น
ผาเหรอแม่พ่อว่าใช่ไหม
มันมีหนวดด้วยอ่ะ
เลี้ยงผานี่แหละเลี้ยงผา
ดูดิดูดินี่สั่นขนแล้วนะ
นี่แหละเลี้ยงผาใช่เลย
แน่แน่แน่เดินโชว์ตัวนะครับ
นี่แหละเลี้ยงผาเนี่ย
หูเขายาวจังอ่ะ
อันนี้ตัวผู้นั่นนี่เอาข้างในตัวนี้
ป้า ป้าป้า
อันนี้แม่ยื่นขาตั้งกล้องมาไกลได้แค่นี้แหละครับ
ป้าเขาไม่
ใครอยากเห็นสิงโตขาว
เอาไปกัน
หมู
มาสิ
อันนี้พ่อบอกจะพาไปดูสิงโตขาว อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน พี่นาวี
มันกระโดดออกมาตัวใครตัวมัน
นี่ครับพี่นาวีเห็น ดูมันเดินบนบางทีอากาศร้อนเขาก็อาจจะหงุดหงิดนะ
มันหงุดหงิดมากแล้วนี่
มันออกมาไม่ได้สิป้ามันกระโดดไม่ได้
ดูเดินบนเลย
ได้
ดูดิ
แล้วมันกระโดดแม่มันยื่นมือออกมาด้วย
ใช่ มันจะบอกว่าอยาก
เอา
อุ้ยดูตัวนี้
ปากออกมา
ถ้าเอานาวาเข้าไปคิดว่ามันกินนาวาได้ไหม
ไหนนาวี
กัดเนื้อ
นาวาไม่ได้
นะวะ
กินดิ
มันกัดเนื้อกินเลยนาวาบอก
โอ้จริงเหรอนาวี
ป้าเจือขาว
นาวีครับ
มันกิน
เฮ้ย
ไอ้ตัวนี้นอนหลับ
ตัวนี้นอนหลับหรือเปล่า
มือออกมาด้วย
คือมันกำลังหลับพักผ่อนอยู่
ทุกคนมันยื่นมือออกมาด้วยเห็นมือมันปะ
เนี่ยพักผ่อนอยู่
แม่มันยื่นมือออกมา
เนี่ย โอ้ ตัวนู้นก็นอน
ป้า เสือขาวตัวเล็ก
นี่ตัวนั้นก็นอนอยู่
ใช่เปล่า สิงโตได้ไหม อันนี้แมวคาราแคทครับเป็นแมวป่านะ
โอ้โหแมวป่า
นี่อะไร
ตัวใหญ่นะเนี่ย
อันนี้ เป็นกรงปรับปรุงอยู่ครับพี่
อ๋อ
เดี๋ยวจะเอาสัตว์ใหม่มาลงครับ
อ๋อ
ตอนนี้กำลังปรับปรุงกรง
แต่ว่ามันนี่ลูกทาง
โห
ว้าว
อันนี้สิงโต
ชื่อคล้ายกันเลย
สิงโตขาว
สิงโตขาว
นี่ของพี่มีซันนี่ เรนนี่ วินนี่ แล้วก็น้องสโนว์นะ แก๊ง Four Seasons เลย
ก็ยัง
เอาไปเลี้ยงสักตัวไหม
ยาว
เอาไหมกลับบ้านสักตัวไหม
เอาไหมพี่นาวี
เอาไหมพี่นาวีพี่นาวีไม่กล้า พี่นาวีกลัว
เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันต่อครับ
หรือเปล่าเป็นเขา
ไหน
อ้าวไปดูลิงแปรงฟันให้ไดโนเสาร์ครับ <laughs> ดังนั้น อ้าวพี่นาวีถูกกินไปแล้ว
พี่ถูกกินนะว่าถูกกินไหมเข้าไป
เฮ้ยนาวาจะถูกกินแล้ว อ้าวมันเป็นของปลอมนาวาบอก
เพื่อนๆ
โอ้กิ้งก้า
แย่ไปสิถ้ามันไม่กัด
โอ้เต่าน้อยครับ กำลังเติบโตเลยเนี่ย โอ้ตัวนั้นน่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะ
ป้ามันอยู่ในน้ำ
อือหือ
แต่ว่าหนู ชอบตัวจิ๋วที่สุด เฮ้ยปลาอยู่ตรงนี้
แปลงร่างเป็นนี่เห็นไหม
และอันนี้ก็คืองูเหลือม
นี่เห็นไหม
เห็น
โอ้ยทำนี้น่าจะไม่เห็นชัดอ่ะ
นี่ไงอยู่ตรงนี้ไง
ใช่
นี่
อุ้มให้ดูจะเห็น
น่ากลัว
ดูเห็นข้างล่างมันอุ้ย
นี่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 ตัวนึง
ป้าแล้วมันจะมาหนูอ่ะ
โอ้โห
แม่ว่ารักหนูไง
ห้ามเคาะกระจกนะครับ
ห้ามเข้ากระจกนะครับอ่ะเอาว่าเห็นไหมน่ะ
ดูดิ
เห็นยัง
แล้วเหมือนตัวที่
เห็นยัง
งูหลามบอล
เห็น
เรา
นะครับ
ยังไหนอ่ะชี้ให้ป้าดู
ชอบ
ห้ามเคาะกระจกเด็ด
ก่อนดิ
ดู
ขาด
ไหน
นี่สิ
ดูดิ
ใช่
อู้งูผมชอบเลยในนี้อ่ะ
เห็นแล้วเนี่ย แม่โอชอบมากเลยงูอ่ะ
ป้าในนี้อ่ะ
ขนลุกมากเอ้ยอย่าไปใกล้ขนาดนั้นนะวะ
เฮ้ยแมงมุมวี
ตัวนี้สวยงาม
ป้าในนี้มีอะไร
แม่เอ้ยโอ้ยนี่แมงมุมเห็นไหม
งูหลาม
ป้าในนี้มีอะไรอ่ะ
นี่แมงมุมเหมือนกัน
เนี่ย
เอ้ามานั่งลง งูเหลือมงูเหลือมเผือก
ป้าในนี้มีอะไร
น้องเห็นก่อนนุ้ย
นาบานั่งลงก่อน
อันนี้งูอะไรอ่ะ
เอ็มงูอ่ะป้า
นี่
นั่นไง
ดำเมี่ยมเลยเนี่ย
เนี่ย
อันนี้มันอยู่ในไม้ไม่เห็นเอานาวานั่งลง
น่าจะเป็นพวกลูกๆมันนะคะ
จ้าอี
ใจ
พี่นาวีมันเป็นแผลดิ
ตัวเอง ไหนตรงไหนอ่ะ
นี่ตรงจุดไหนนี่เป็นแผลดิ
ไม่ทำอะไรมาป้า
นี่
เนี่ยมีแมงมุม
โอ้อันนี้แมงมุมเหรอ
แมงมุมเดี๋ยวผมชี้ดูเนี่ย
มันอาจจะแพ้แสงมั้ง
อุ้ย
ป้า
ดูตัวนี้มากินน้ำแล้วดูดิ
โอ้
ชัดไหมวะ
เตอร์มองหน้า
ชัดเจนเลย มันชัดเจนป้ายังไม่จับป้า
เบียดดากอนนะ
ป้า
เมื่อกี้
ป้าทำอะไรอ่ะ
มันกระดิกหัวอย่างเงี้ย
ดูดิ
มันกระดิกหัว
นะคะ
ป้าในนี้
นาวีระวังนะ
ทุกคนดูนี่สิ
อีข้างกระถาไปทางนี้
อุ้ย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 ตูดเด้ง โอ้โหมันเต้นหมูเด้ง
ดูดิ
นี่
นี่ตอน
มาดูตัวนี้
มันเป็นตัวผู้ชาย
แรกนอนอยู่ ตอนแรกนอนอยู่ตอนนี้แบบ
แย่มือเฮ้ย
ลุกขึ้นมาแล้ว
ห้ามเด็กมือไปเด็ก
นาวีเห็นไหมต้องให้พ่ออุ้มไหมลูก มาเดี๋ยวพ่ออุ้มมา
สีนั่นน่ะ
มา
มีตัวหญิงแล้วก็
ไม่ถ่าย
โอ้นาวีเห็นนิดเดียวเองตรงแบบนี้
ตัวผู้ชาย
เป็นไง
ตัวยังใหญ่เลย
มาแบบนี้ชอบไหมครับ
โอ้โห
ป้าเมื่อกี้หนูเจอนุกอะไรก็
ใช่
อุ้ย
มองมาแล้วมองมาแล้วโอ
มันมองหนูมันมองหนูมันทักทายหนูมั้ง
้
ป้า
ทักทายด้วยตัวแบบนี้
โอ้โหอีกตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นเลยครับ นี่
เด็กน้อยชอบมากเลยแม่
คือใกล้มาก
มีเล็กคูณเล็กคูณมัน
ดูมองหน้าด้วย
อันนี้ตัวอะไรสิงโตใช่ไหม แต่อันนี้สิงโตธรรมดานะสิงโตขาว
ป้านา
ตัวนี้กำลังนอน
อันนี้พี่นาวีอันนู้นนาวาเนี่ยนาวาอยู่ตรงนู้น
แล้ว
โอ้
นาวาจะเข้าจากบ้าน
แยกกันใช่ไหม
แยกกันแล้วกัดกันไง
เดี๋ยวตีกันอีก ป้าและคุณ
ให้เปิดสีบอกได้
เรามาดูแรคคูนกันนะครับ มันเข้าไปข้างในละนี่แรคคูนออกมาแล้วออกมาแล้ว
ถ้าบอกไม่ฟังดีนะ
เขาปรับปรุงมั้งหรือว่าเขาสร้าง
ไม่ใช่มันอยู่ฝั่งนี้
ตัวแรคคูนครับ
นี่มาดูฝั่งนี้ไม่ใช่ดูฝั่งนี้
เห็นเปล่า
ไปก็ได้
นี่อีกตัวนึงอีกตัวนึงโผล่หน้ามาเอาเข้าไปละ
ไปก็ได้นะ ไปก็ได้นะ ใครนอนอยู่ข้างในไม่รู้
โอ้นกแก้วอันนี้เห็นใกล้ๆเลยนะครับอันนี้ แม่ใช้ไม้เซลฟี่นะเนี่ยความจริงอย่าเข้าไปใกล้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะจิกว่ะ ดูดิ
อ้าว
นี่ตัวนึง โอเค บ๊ายบาย นี่อันนี้กำลังดูแลกันอยู่เลยตัวเนี้ย น่ารักมาก น้องน่ารักมากครับ ไปแล้วครับสามหนุ่มไปนู่นแล้วครับ โอ้โห เสียงนก เอาแล้วครับเห็นยีราฟแล้ว
เป็นเรื่องแล้ว
เด็กๆชอบ เด็กๆชอบยีราฟ โอ้โห
เหมือนมันจะมีฮิปโปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห เจอเจ้ายีราฟคอยาว
มันมีอาหารไหม
โอ้ยีราฟมันส่งเสียงร้องไม่ได้นะ
นกอะไร เฮ้ยมีนกไอ้นั่นด้วยนกกระจอกเทศ
นู่นมี เห็นสามตัว
โอ้โหน่าจะอร่อยเลย
หุยซีบะซีบะมาได้
เออม้าลายก็มี
อร่อยนะเพื่อน
ยีราฟอร่อยไหมเพื่อน
นู่น
แซ่บเลย
ต้องไปยืนดูบนนู้นก็ได้เอ้ยเรานั่งดูนี่ก็ได้สบายใจ
นี่อันนี้แม่ใช้ไม้เซลฟี่นะครับ
เฮ้ยตรงนั้นสูงเลย
ยื่นออกมายาวหน่อย ก็จะเห็นเขาใกล้ๆ เห็นไหม
น่าจะมีฮิปโป
นี่จ๊ะเอ
ไม่
จ๊ะเอ
แต่พ่อว่าจะเดินไปดู แต่ถ้าฮิปโปมันน่าจะอยู่ใหญ่กว่านี้นะมันเล็ก
นี่ดูดิ นู่นเจ้าม้าลายอยู่ตรงนู้น เห็นเปล่า มีนกกระจอกเทศด้วยนะครับ โอ้ยีราฟ ยีราฟมีสี่ตัวเนี่ย ไปยืน เห็นได้ ว้า บีบี เห็นยีราฟคอยาวไหมอ่ะ หูแก้มแดงแล้วครับตอนนี้ ไปดูนกกระจอกเทศ โอ้ นกอีมู
นกงู
นี่ต่างหากนกกระจอกเทศอยู่นี่ต่างหาก
อีมู
แม่นี่นกกระจอกเทศอยู่นี่ นี่
อีมูแล้วคล้ายๆนกกระจอกเทศเลยอ่ะ
แต่ว่าบินไม่ได้
ดูดิ
มา
ดูดิ
ให้นาวาเห็น
โอ้โห โอเค
โอ้เรือ
เดี๋ยวแม่พักถ่ายคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ
บ๊ายบายพี่นาวีบ๊ายบายหน่อยครับ
บ๊ายบาย พี่นวี บ๊ายบาย
บายฮะสวัสดีฮะ
บีบ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวป้าพาขึ้นไปข้างบน